เห็นไหมตัวอีก
อืม เสร็จแล้ว
ออกก้า
มีแต่คุณลูกชายยังไม่อิ่ม
มาทำไมครับ ยายไปไหนยายไม่มา
ล้างถ้วยชามเด้อบาทเนี่ย
อ้าวก็ไปไปไปเปิดวัดนี้เหรอจริง
ออกก้า
อืมล้างถ้วยชามก่อนนะคะ เดี๋ยวเอานั่นไปก่อน ล้างถ้วยชามก่อนนะคะ ก่อนลาจาก
น้ำน้ำ
แล้วไปเปิดเจ้าก็ได้
ถ้วยชามกระมังหม้อ โอ้ยขี้ดื้อแห้ง หมาหมา
เริ่มเซ่
มันเบิดแล้ววะ
ก็มาลาบอ่ะเออมาไปเอ๊ะ
เดินมันจะมึงอีก
โปะอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปเก็บถ้วยชามตรงนู้นก่อน
โปะมันโปะได้หมดเลยมีหมดอยู่แล้วไปไหน เออโปะเด้อบิ่งบิ่ง อีแบมแบมมา เตะตามในบดขนาดเล็กก่อนอะไรเลย
มันเด็กเกินมาพูดกัน
มาจื้อโอ้อดบ่อดบ่ไอ้บ่บ่ วัด เอาไปกันด้วยใจวันเนี่ยอย่าพร่ำนี้เลย
จะมาหาวิธีจมหมอ
เพื่ออยาก อ่าเรื่องเดียว
นี่ทางก็ไปเอวเจ้าทางก็
เจนเนี่ยตั้งในปวด
เอาบ่อด
เจนเนี่ย
โอ้ อยู่ตา ปันเด็กวัดเหรอ
เธอพูดเนี่ยเนี่ย
บึ้งหาเต่า
มา
วัด
ไหน อ่าลาไว้นะ ลาไว้
มาสกัดใบเลย
กดไปมาดนาพัด
อะไรไหน
อะไรค่ะ ปูปันปูปันเจาะมีอ่ะเนี่ยปูอ่ะ เจไปซ่อนนะ
เออยายเหรอ
เอาไป
เออ
ซ่อนฮะ
โอ๊ตนะไก่
แล้วก็ขุดเลย
เออ
เออแต่ยายซ่อนแม่เจาะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทะเลาะกันลูก
คนน่ะเธอก็ขุดเนาะ
ให้ร้านพี่กดไหน
เออพี่งั้น
คมดังบ่
เอาพอลุกยิบเลย
ปล่อยจำเป็นเลยมา
เออว่ามันเคยเจ้าเล็กบ่แบบกวง
ไอ้นางเหรอ
เส้นบุญยายอันดังน่ะ
เด็กนู้นกัน
เอาไปไหนต่ออ่ะ ฮะ มันหนักเลยตายงานบ่
ใส่หันจะหมอกูคงตันตัน
ยี่อยู่
อ๋อ
ยี่โยซาเลยยี่ติน้องคุณน้องพื้อให้หลา
โอ้ยให้ดิ เออ
แต่ที่ไหนน่ะอันมือประดีกว่า
จะมองไหนละ
อืม
แล้วปักลงเนี่ยคือเนาะ
เออ
คือนะ
ที่ให้แกกึเนาะ
เนี่ยละคือ
ยี่น้องพื้อให้กี่
อันก็แล้วแต่เมื่อตาบุญเนาะ
อืมแต่อันก็บื้นตื้อยังไงละร้อยกว่าบาทใช่ไหม
อืมติดติดตัว
นี่น้องพื้อให้กี่
ฮะ ที่กูหูเด้
ก็พูดเลยว่าจะตกคนละสามร้อยกว่า
กูหูนะจ๊ะ
เพราะว่าเราหยิบปันชุดอะสมมติให้กันไม่ได้
ฮะ
แต่ที่เนี้ยเขาเย็บปันชิ้นเนาะ
อืม
เออ
ถ้าเมื่อตาบุญไปแล้วก็บุญไปแล้วเด้
ก็มาชิ้นนั้นละนุกเลยสนุก เพราะตาอาอันเออร่มละอันบำรุงพวก
เออมันพวก
เออนวดประดูเบอร์
เออ
จะนอประใจ
อันตรอันช่วยสมัยกินเจมันใช้เร็ว
เออ มันเฟ้อเดี๋ยวนี้
แป๊บเดียวบระลอยดอกวอนดิ
อืม
พนักงานเนี่ยเพื่อนฮะ
เยอะนะ
ฮะประมาณที่ไหนมันก็แล้วแต่คนจะทำใช่ไหมเพราะว่ามันอะไรเขาเนี่ยเนาะ
เออ เออเพราะว่าอากีแต่กับปันพนักงานอะไรประจำอยู่
ฮะ
แล้วเอ้ยเชียบเนี่ยมัน
ฮะอะไรก็โปะตัว
ตะขนาดเท่ากับโตยีอยู่
ฮะ
โตยีอยู่
แต่ก็ที่มันมันหูตัว
อือ
ฮะ
อยู่กับตาตาเหรอกะ
ที่มันมีเงี้ยตาเวียให้ก็ที่ดูเถอะ
เออเปิดที
ดีกว่าโปะ
เปิดเตอะเมืองเตอะนาเตอะแห้งไงที่เนาะ
ตลอดตอนจัน โอ้
อันบุใจก็ต้อง
มือเรียบ
ให้เรามาเตะเลย
โปะจะสู้กับในจะเกียร์น้ำมันรถเกียร์ห้องเกียร์โรทุกอย่าง
หรือเบอร์จะนอ
มีบุญ บุญให้ใครนู้น
ทางใครนู้นอย่าไปนู้น
โอ้มันเป็นมือ กันหรือของปลอมก็กันใจสิ
อาเกียเนาะ
เกียร์ แม่ มันมีเกียร์เกียร์ขนาด ไอ้ว่าไงคะลูก
คนเบาแล้วเบื่อสนใจพวกต่างที่อย่างเงี้ย
เปิดเลย
อืมอันนี้ไป
กินปีตลอด
อืม
ก่อนจากนะคะไหว้พระก่อนนะคะ ก่อนจากก็คือไหว้พระก่อนนะคะ เพราะคนม่วนไหว้ย่างดีเพราะเป็นยัง ไหว้ข้างนอกก็ได้นะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมก็ได้ สวัสดีค่ะ